นี่คือความเสี่ยงของเกษตรกรรายย่อยนะครับเนี่ยสุดลูกหูลูกตาก็ ยืนต้นตายเลยครับ ปัญหาภัยแล้งเนี่ย มันจึงเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ อ้อยจะต้องลดกำลัง น่าจะลดลงนะครับ เบื้องแบ่
เขาจะใช้ขาย40 กว่าตัว
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ เนี่ยนะครับ คลิปนี้เนี่ยนะครับจะพาไปดู ปัญหาภัยแล้งครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ ยอดเหลืองๆเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับ ยืนต้นตายครับ เนี่ยวันที่15 16มาแล้วฝนยังไม่ตกนะครับ แค่นะครับ มันจะยืนต้นนี้แหละครับ เข้าใจว่ายังเกษตรกรยังไม่ได้ฝังปุ๋ยนะครับตัวนี้ อาการมันจะออกชัดเจนมากกว่าไร่ของเรานะครับ เนี่ยนะครับ แต่ถ้าเขาโดนฝนเนี่ยเขาจะฟื้นขึ้นมานะครับ แต่ว่า ถ้ามาช้ากว่านี้มันจะต้องใช้ระยะเวลาที่พอสมควร
แปลงนี้อ้อยที่ชุกตัว
อ้อยพูดอะไรก่อน
อ้อยที่ชุก
อ้อยอ๋อ ของผมมันบ่ตายไรนะ พ่อย่อเลี้ยงแบกตัว นะครับสุดลูกหูลูกตา สุดลูกหูลูกตาเนี่ยก็ มีแต่อ้อยแหละครับ ก็เลย พามาดูว่านี่แหละครับ ปัญหาใหญ่ของระบบเกษตรกรไทย ที่ ระบบชลประทานของเราที่มันไม่ทั่วถึง แล้วก็ไม่รู้จะ วางแผนยังไงนะครับ ก็เลย จะหาน้ำมาลด เหมือนที่ผม ลดมันสำปะหลังก็ไม่ได้ครับเนี่ยครับ มันยืน รอฝนอย่างเดียวเลยครับทำอะไรไม่ได้ จะใส่ปุ๋ยก็ยังใส่ไม่ได้ ถ้าใส่ไปก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลนะครับ นี่คือความเสี่ยงของเกษตรกรรายย่อยนะครับเนี่ยสุดลูกหูลูกตาก็ ยืนต้นตายเลยครับ ปัญหาภัยแล้งเนี่ย มันจึงเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ อ้อยจะต้องลดกำลัง น่าจะลดลงนะครับ แต่ถ้าเร็วถ้า 2-3 วันนี้ถ้าฝนมาเนี่ยมันก็จะฟื้นนะครับ ฟื้นแน่นอนแล้วก็เกษตรกรก็จะเร่งใส่ปุ๋ยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สูตรละว่าใครจะใส่ 16 8 8 หรือว่า 15 15 15 ครับมีกำลังก็สูตรเสมอนะครับ เป็นวงกว้างเลยครับ ภัยแล้งนี่ ถ้า ไม่ลงทุนเรื่องระบบน้ำให้เกษตรกรทั่วประเทศเนี่ยลำบาก นะครับ ก็ยังคงยืนยันว่าลำบากอย่างแน่นอน นะครับสุดลูกหูลูกตา เอานะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ นี่คลิปนี้ก็จะนำเสนออย่างนี้แหละครับ ว่าปัญหาใหญ่คือปัญหาภัยแล้งนี่แหละครับ ที่กระทบต่อ ทุกพืชทุกตัวแหละครับ แต่ว่าอ้อยเนี่ยมันจะเห็นชัดมาก มันจะยืนเหลือง ภาษาชาวบ้านเขาเรียกแดงแดงแดงนะครับออกสีแดงแดงก็คือยืนต้นตายนั่นแหละครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ติดตามผู้ชมครับ